ย
อะลงเล่นเลยเร็วลูกไปคนเก่งนะคะ
ไปไปเลยเอาไปไหว้ไปหาแจ๊แจ้เลยไหว้ไปหาแจ๊แจ้โดด
จับเลยมาจับเลยมาจับเลยเร็ว
หนีออกหนีออกอุ้ยอุ้ย
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อไม่เอาแล้วอ่ะ
ตกใจนิดนึง
มาหาเจเจ้เร็วมาหาเจเจ้
แจ๊แจ้แจ๊แจ๊
เจ๊เจ๊จับน้องดิ
นี่นี่
จะขับน้องว่ายน้ำสิว่ายน้ำไปแล้วอะถึงว่ายไม่เป็นนะ
เอาเร็วมาหาเจเจ้เร็วพี่ดามาแช่แช่น้ำร้อนนะอ่ะไปจะทุกที่ไหมไปขึ้นทางนู้นก็ได้ไป
อ๋อ อันนั้นน้ำร้อนเหรอก็เล็กก็ว่าอยู่ทำไมอ่างมันเล็กจังเลยวะ
ใช่ น้ำอุ่นน้ำอุ่น น้ำอุ่น
โหอันนี้ตื้นเลยนี่นะอันนี้เย็นสบายเลย
เซน
นี่ดูไอ้นิชาดิ
เซนก็ได้เขียน
กินไข่กันแล้วจมูก
ยืนไม่ได้เรายืนไม่ได้เลย
นี่ทาครีมกันแดดเหรอ
เดี๋ยวให้เอมาให้เอเอาขึ้นละนานานละลูก เดี๋ยวเอมาให้เอาขึ้นแล้วลูกนานอาบนานเกินไปละอุทิดา
กี่โมงละสิบโมงยัง
เอาไม่รู้ไม่
สิบโมง
เออสิบโมงกว่าแล้วค่ะ
สิบโมงสิบเก้า
อ๋อแต่งตัวไหมล่ะลูก
จะเป็นยัง
จะออกกี่โมงคะ
เที่ยงค่ะพี่แดง
พี่ดามาเร็วว่ายน้ำเร็ว
โอ้บัตรบัตรขึ้น
หนาวแล้วมั้งพ่อ
ตรง